ขออนุญาตเริ่มต้นด้วยข่าวนี้แล้วกัน Apple Share นะครับหุ้นร่วงนะอย่างน้อยก็มี 4%นะแต่มัน rebound ขึ้นมาประมาณ 3%กว่าๆภายในวันเดียว เหตุการณ์มันเกิดขึ้นมาจากการที่ Barclays ครับไป downgrade ตัว Apple ลง โอ้โหนะปกติ Apple เนี่ยเป็นสต็อกที่แข็งแกร่งมากนะครับก็ต้องบอกว่าก็ Market Cap ของ Apple เนี่ยเป็นรองก็แค่ทองคำนะเป็นรองก็แค่ทองคำนะแล้วดู Asset ทั่วโลกเนี่ย Apple คือแข็งแกร่งอันดับ 2 ของโลกนะรองจากตัวทองคำนะทองคำก็ไปไกลเลย 27 trillion มั้ง Apple นี่3 trillion นะก็เยอะอยู่ ร่วงลงมานะครับเรียกว่าเป็นบริษัทที่แข็งแกร่งมากแทบจะหาคู่แข่งคู่ท้าชนไม่ได้เลย ก่อนหน้านี้เนี่ยก็พยายามจะ ดีไซน์ Product ออกมาไม่ว่าจะดีแค่ไหนเสียแค่ไหนคนก็ต้องใช้นะ มันจะบ่นมากก็ไม่ได้เอาiPhone เอารูหูฟังออก จริงๆ คนก็ไม่ค่อยชอบกันนะ ไม่ make sense เท่าไหร่นะเราก็ต้องมานั่งซื้ออะแดปเตอร์ห้อย แต่ด้วยความเป็น Apple นะ คนก็ไม่ว่าอะไรกันนะ ก็ต้องใช้ใช้กันไปนะครับ แต่ดูเหมือนกระแสล่าสุดเนี่ยมันจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ โดยการ downgrade ครั้งนี้เนี่ยเป็นผลสืบเนื่องมาจากเขาบอกว่า demand นะฮะเรื่องของยอดขาย iPhone 15 ที่เพิ่งออกตลาดมาเนี่ยย่ำแย่นะฮะย่ำแย่แบบค่อนข้างหนักนะฮะไม่ว่าจะเป็นที่จีนเอง หรือที่อเมริกาเองยอดขายไม่ดีเลยนะครับตกแล้วก็เป็น warning sign เป็นคำเตือนมาเรียบร้อยแล้วบอกว่า เฮ้ย ยอดขาย iPhone 16 ปีหน้าเนี่ยมัน จะไม่ดีแล้วนะ เพราะว่า 15 มันก็ไม่ดี 16 ก็ไม่น่าดี เพื่อนๆลองวิเคราะห์หน่อยว่าทำไม iPhone 15 มันถึงขายไม่ดีนะฮะส่วนตัวผมเปิดก่อนเลยนะ ส่วนตัวมองว่า Apple ไม่มีอะไรใหม่เลยนะฮะ ใช้มุกเก่าเนี่ยมาสักพักแล้วนะ13 14 15 เปลี่ยนนิดเดียว ย้ำว่านิดเดียว แทบไม่รู้สึกนะฮะบางคนบอกว่าแค่อัพ iOS ก็ยังรู้สึกว่าได้เครื่องใหม่มากกว่านะฮะเปรียบเทียบให้ฟังว่าสมัยเปลี่ยนจาก iPhone 5 เป็น 5S อ่ะยังมีการเปลี่ยนแปลงมากกว่าทุกวันนี้จาก 14 เป็น 15 เลยนะฮะ 5 เป็น 5S ตอนนั้นเรียกว่า minor change เนี่ยมันจะมีอะไรบางอย่างเปลี่ยนนะ ปุ่มสแกนลายนิ้วมือเพิ่มเข้าไปอะไรแบบนี้ แต่นี่มันไม่ได้ถูกเปลี่ยนนะมันเผลอๆเคสเนี่ยใช้เคสร่วมกันได้เลยนะกรอบยังกรอบเก่าเลยนะ แต่เปลี่ยนนิดหน่อยนะฮะซึ่งแล้วมันทำอย่างนี้มาหลายทีแล้วไงทำแรกๆก็ยังพอขายได้ พอทำมาหลายทีเนี่ยคนเริ่มจับทางได้นะตั้งแต่ iPhone 12 13 14 15 เนี่ย มันเริ่มรู้สึกว่าไม่ต้องซื้อก็ได้มั้งนะหลายคนเนี่ยผมเริ่มสอบถามที่แบบเปลี่ยนทุกปีเปลี่ยนทุกปีเนี่ยพอมาปีต่อไปถามว่าปีหน้าเปลี่ยนไหมบอกไม่เอาละ มันไม่มีอะไรจริงๆนะอะไรเงี้ยก็โอเค หลายคนก็เริ่มมีfeedback มาแบบนั้น แล้วก็ยอดขายที่ตัวเลขมันตกลงจริงๆนะครับ ก็เลยเมื่อ iPhone ตกนะฮะเราก็เลยเริ่มมองว่า Apple หมดมุกแล้วหรือเปล่านะแล้วก็นี่คือหัวหอกสำคัญในการทำรายได้ด้วย ประกอบกับช่วงนี้ก็ดราม่าที่จีนนะโดนแบน อินเดียเองก็ยังไม่เข้าที่เข้าทางก็มีการ downgrade นะหุ้นก็ตกลงมาลองไปดูบางช่วงบางตอนนะฮะ
Barclays downgrading Apple. It's now an underweight at that firm. It is the focus of today's Tech Check with Steve Kovach. Steve.
Hey there, David. Yeah, Apple starting the new year with that downgrade from Barclays. Not a good start. Shares falling about 3% or so, and Barclays really laying out the headwinds it's going to expect that's going to result in a tough March quarter.
เริ่มต้นปี ด้วยกันโดน downgrade นะฮะ
So here's the case they lay out in the note today, calling the iPhone 15 sales, quote, lackluster, especially in China. We know all the problems going on there.
ที่จีน นะฮะ
And
ที่จีนก็ขายยากใช่ไหมครับ แล้วก็ weakness นะครับ continue ก็
says that weakness will continue with the launch of the next
weakness ก็น่าจะ continue ต่อไปนะ ยอดขายแย่ๆแบบนี้น่าจะ continue ต่อไปถึงปีหน้าเลยที่จะออก iPhone 16 หรือเปล่า นี่คือการคาดการณ์กันนะสำหรับ Barclays นะ มองว่าอย่างนั้น
iPhone, likely this fall, and a UBS note also backing that up with November iPhone sales data, basically showing the same thing, a lot of weakness in the US and China.
นะ UBS ก็มีข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะว่ายอดขายตกจริงนะ ตกทั้งที่จีนเองและที่อเมริกาเองที่เป็นประเทศต้นกำเนิดเนี่ย ก็ตกเหมือนกันคนก็ไม่ได้ว่าจะซื้อ iPhone 15 อะไรกันเยอะแยะนะฮะ
Also saying no rebound in Mac and iPad demand post-pandemic.
หลังจากนั้นเนี่ยถ้าเรามาดูยอดขายของ Mac กับ iPad นะครับ iPad นี่ยิ่งหนักเลยนะ ไม่ออกใหม่มาสักพักแล้วก็อะไรก็ไม่รู้อีลุงตุงนางนะ iPad อะไรวะ iPad เก่ามีปุ่ม iPad Classic iPad Pro ไม่ Pro แล้วมันหลายรุ่นเกินนะครับผมมองว่าตอนนี้ iPad ตีกันมั่วซั่วเลยหลายรุ่นเกินแล้วก็แต่รุ่นก็มันก็ทำงานพอๆกันอะมันต่างกันแค่บางจุดเองนะชิปกับตัวหน้าจอ frame rate 120 frame per sec กับ 60 เฟรมนะถ้าเป็นรุ่น Pro แค่นั้นเองนะแต่เราก็มีชิปอะไรต่างๆ ซึ่ง ผมว่ามันย่อยไปหน่อยนะแล้วก็ยอดขายก็ไม่ดีนะไม่กระเตื้องดีกว่านะครับไม่ได้ fall back นะแล้วก็ตัว Mac เองเนี่ยก็ไม่ได้กลับมากระเตื้องถึงขนาดมี M3 แล้วเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าขายโด่งขายดีอะไรเพราะมันราคามันก็ค่อนข้างสูง คนที่จะซื้อมันก็ไม่ใช่ว่าจะเยอะแยะมากมายนะฮะ
It needs to fall back to those pre-COVID levels before there's a recovery. And then on services, we've seen growth accelerate in the last quarter or so, likely going to be up 10% year on year for the December quarter. But that's because comps are a lot easier from a year ago, and Barclays expecting deceleration in growth in services throughout 2020.
บาเคมองว่านะครับเรื่องของgrowth ใน Service เนี่ยจะ deaccelerate ก็คือจะย่อตัวลงจะชะลอตัวลงไม่ค่อยจะเยอะแล้วนะครับ เรื่องของภาคบริการ Apple ที่หารายได้จากตรงนั้นเนี่ยจะไม่เยอะเหมือนแต่ก่อนละ
And even into 2025. Now, some reasons behind that: regulatory risks. DOJ is going to have a verdict pretty soon here against Google, and that puts the payments it makes to Apple at risk. We all know, of course, Apple pays billions, maybe as much as $19 billion a year, to be the default search engine on Apple devices. Plus, there's the Digital Markets Act going into full effect over in Europe, and that is a threat to App Store revenue. That said, Barclays expecting December quarter
ก็บาเคยังมองว่าไอ้ regulatory risk ในปีหน้าเนี่ยน่าสนใจนะยังไม่ได้พูดถึงจีนนะที่จะแบนนะครับพูดถึงยุโรปเองเนี่ยจะออกตัว กฎหมายร่างฉบับใหม่นะทำให้รายได้ของ Apple ก็จะหายไปด้วยนะเรื่องของ คุ้มครองผู้บริโภคข้อมูลต่างๆการจะไปหารายได้อะไรกินรวบกินเลิบ 30% มันจะต้องถูกแชร์ออกไปนะฮะก็มีแต่โมเดลที่จะต้อง มีแต่เล็กลงนะมีแต่ regulatory risk นะ DOJ เองกระทรวงยุติธรรมที่สหรัฐอเมริกาก็เตรียมจะจัดการ Google แล้วก็น่าจะเป็นแบบเดียวกับ Apple ด้วยก็จะต้องมี การแบ่งปันรายได้การผูกขาดตลาดมันก็จะถูกทอนลงไปนะภาพมันจะเป็นแบบนี้ยังไม่รวมที่จีนนะที่ก็ดูมีกระแสไม่ค่อยอยากจะให้ใช้ iPhone กันซึ่งApple เนี่ยดูเหนื่อยๆนะในปีต่อไปแล้วก็โดยเฉพาะยิ่งในมุมเทคโนโลยีเนี่ยคือถ้าเทคโนโลยีมันยังดีนะครับโดน regulate แบบนี้มันก็ยังพอทนเพราะว่า ไม่เป็นไรเพราะว่าคนผู้ใช้งานเนี่ย FC ยังเหนียวแน่นยังอยากจะซื้ออยู่แต่ตอนนี้ FC ก็เริ่มรู้สึกว่า มันไม่มีอะไรแล้วจะออกทำไมนะออกทุกปีแล้วก็ไม่ค่อยมีอะไร
To be in line with expectations. Still, though, Apple's guidance for that quarter said sales going to be flat year over year after 4 quarters in a row of declining sales. And as for that March quarter, the quarter we're in now,
ก็ คาดการ ไว้ว่ายอดขายน่าจะไม่ ค่อยดีเท่าไหร่นะ
Barclays now estimating below the consensus, hence the new price target, $160, or about 14 or so percent downside from where shares are now, guys.
ประมาณนี้นะครับก็ นี่คือ Apple นะจากมุมของ CNBC นะลองไปดูกันที่Yahoo Finance นะดูผู้ชายคนนี้นะแกก็เป็น FC Apple นะผู้สื่อข่าวคนนี้ดูที่ความเห็นแกเป็นอย่างไรนะฮะ
Came to the ban?
Yes. So on December 26th, the day after the ban actually came into place on Christmas Day, Apple was able to file an emergency motion to appeals courts in Washington to get this ban temporarily stayed. Now, this temporary stay is going to last until January 10th at minimum. So they're going to get an extra 2 weeks of sales thanks to this stay that they otherwise
ความน่าสนใจก็คือการโดนฟ้อง อันนี้เขาอัปเดตเรื่องของการโดนฟ้องนะ แน่นอนแหละ โดนมัสซิโมเนี่ยฟ้องให้หยุดขาย ซึ่งก็หยุดขายประมาณสัก 5 วัน หลังจากนั้น Apple เนี่ยไปยื่นอุทธรณ์ต่อศาลบอกว่าขอคุ้มครองชั่วคราวเพื่อจะขายต่อเพราะว่าเสียหายในช่วงคริสต์มาส ซึ่งศาลอนุมัตินะ อนุมัติให้ขายไปก่อนชั่วคราวย้ำว่าชั่วคราว เพราะฉะนั้น Apple จะมีสิทธิ์ขายตัว Apple Watch เนี่ยยาวๆไปจนถึงวันที่ 10 นี้เองนะก็คือวันเดียวกับที่เราประกาศ ETF นั่นเองนะฮะ Apple ก็จะขายได้ถึงวันนั้น แล้วหลังจากนั้น Apple ก็จะขายไม่ได้ อ้าว แล้วยังไงต่อ นั่นน่ะสิ งั้นมันต้องไปเคลียร์แล้ว คือศาลอนุมัติให้ขายเพราะเห็นว่าอาจจะช่วงปีใหม่เดี๋ยวเสียรายได้อะ คุณขายไป แต่ถึงวันที่ 10 เนี่ยคุณก็ต้องกลับมาเคลียร์กับมาซิโมนะประตกลงเนี่ยใครผิดใครถูกอย่างไร นั่นนี่ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ Apple รู้สึกว่าจะเคราะห์ซ้ำกรรมซัดอยู่นะ เรียกว่าพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกก็ได้นะ หลายเรื่องเข้ามาในช่วงนี้นะ
Would not have. This was anticipated. Apple made a fairly good argument. They showed in previous cases where injunctions had been in place how this same court did grant temporary stay. So yes, it was pretty clear to me, and I think a few others, that this would happen, and it indeed happened this morning. We're still waiting to hear back from Apple to see if they're putting the watch back on sale immediately, if it'll be later today or tomorrow. It's a pretty arduous process operationally to get the thing on the online store, remove it from the online store, get them back in retail stores, get them out of retail stores.
เสียงเบามาก เลยอ่ะ
So we're going to have to just wait and see how long they're going to play this cat and mouse game for.
Hey, Mark, is there any
ก็ประมาณนั้นแล้วกันนะฮะอันนี้คือสิ่งที่อยากจะเพิ่มเติมนอกเหนือจากบาร์เคลนะเข้ามา downgrade Apple แล้วก็ยังมีเรื่องของเนี่ยก็เดี๋ยวก็เตรียมตัวที่จะไม่ได้ขายต่อนะสำหรับ Apple Watch แล้วจะยังไงล่ะเนี่ยรายได้ก็ยังไม่มานะฮะทีนี้ถ้าเราลองดูเทรนด์ของคุณคนนี้นี่น่าสนใจมุมมองของ Bloomberg นะพูดถึงเรื่องของการ downgrade หน่อยว่าเป็นอย่างไร
Barclays on Apple this morning?
Well, so last year, what we saw was among the big tech, there were companies that had clear exposure to Gen AI on the cloud side, namely Microsoft, Amazon to an extent, and Google. Google has both ads and cloud. Apple was the one company where everyone kept doubting their product refresh cycle, and rightfully so. And till now, you don't get that conviction that a large language model can run on a phone. Right now, large language models are running on data centers. We are going through a massive refresh cycle, and cloud companies are the major beneficiaries.
มุมมองของคุณ คนนี้เนี่ยน่าสนใจนะครับเขาบอกว่าปีหน้าเนี่ยเป็นปีต่อไปที่ AI จะมาผมเล่าคร่าวๆให้ฟังแล้วกันนะAI จะมานะพอ AI จะมาเนี่ยทุกคนก็จะต้องใช้ Cloud ถูกป่ะ Cloud ก็คือคุณก็ต้องเก็บ Data ไปบน Cloud แล้วมันก็จะมีเรื่องของการไปรัน การประมวลผลเนี่ยไปประมวลผลกันบน Cloud มากขึ้นคือเทรนด์มันเป็นอย่างนั้นนะฮะแล้วก็ข้อมูลส่วนตัวคุณก็ระวังดีมันก็จะไปเก็บอยู่บนนั้นนะทุกวันนี้ก็เป็นอย่างนั้นนะไม่ค่อยเก็บในเครื่องเท่าไหร่งั้นเครื่องเองเนี่ยการประมวลผลมันก็จะน้อยลง นะยกเว้นคุณอาจจะเล่นเกมหนักๆหรือบางอย่างอาจจะต้องใช้แต่ว่าการประมวลผลหลายๆอย่างเนี่ยมันจะถูกแบ่งเบาภาระไปบนคลาวด์แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ภาษาต่างๆหรือแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยมันก็อาจจะ ไม่ต้องพึ่งพา Apple มากนะก็คือ ใช้โทรศัพท์อะไรก็ได้อาจจะห่วยหน่อยแต่ว่าการประมวลผลมันก็ไปอยู่ตรงข้างบนนู้นอยู่ดีอะไรเงี้ยเขาบอกเทรนด์ต่อไปมันก็จะเป็นอะไรประมาณนั้นซึ่งมันเป็น threat นะมันเป็น มันไม่ใช่โอกาสนะสำหรับ Apple นะก็เป็นเขาเรียกว่าบางข้อ concern แล้วกัน ข้อสังเกตที่ Apple จะต้อง รีบแก้ไขนะเทรนด์มันมาประมาณนี้เพราะฉะนั้นคุณจะมา หวงทุกอย่างไว้ใน Apple iOS อย่างเดียวเลยก็ไม่เชิงนะฮะ ประมาณนี้ หลายคนในนี้ก็ใช้ Apple นะ คือผมเนี่ยวิจารณ์เนี่ยไม่ได้หมายว่าชอบไม่ชอบอะไรยังไงนะครับตามว่าไปตามเนื้อข่าวนะ ที่มีเนี่ยก็ใช้อยู่นะเลยพูดได้เต็มปากว่าเออมันก็เป็นอย่างนั้นแหละ <laughs> มันก็ไม่ว่าที่เราใช้อยู่มันก็ไม่ได้มีอะไรใหม่ขึ้นนะ เปลี่ยนมาก็ 14 15 มันก็ไม่ต่างกับเดิมเลยนะครับแทบไม่รู้สึกรู้สึกแค่มันเปลี่ยนเป็น USB-C ชาร์จที่ก้นแค่นั้นเอง <laughs> คือไม่ต้องใช้ Lightning แล้ว แต่ว่ามันจะแค่นี้จริงๆหรอนะฮะหมายถึงว่าแบบต้องเสียตังค์อัปเกรดกันเป็นตั้งหลายหมื่น เพื่อจะแค่เปลี่ยนจาก Lightning เป็น USB-C เนี่ยนะแล้วก็ยังกักกักไว้ด้วยนะ คือชาร์จก็ไม่ได้ชาร์จเร็วนะ fast charge ก็ไม่แถมมาให้อีกนะฮะมันแบบแอบรู้สึกว่าจะกักไปหน่อยนะ บางเวลารู้สึกว่าคนอื่นเขาให้กันไปหมดแล้ว USB-C fast charge อะนะครับ iPhone ยังเป็นอะไรที่ชาร์จ slow นะ traditional กันอยู่เลย เป็นซะอย่างนั้น ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ได้ไง คอมเมนต์ได้นะครับว่าชอบข่าวประมาณไหนนะ หนักไปเบาไปก็แจ้งกันได้นะ จะพยายามปรับตามที่เพื่อนๆต้องการ ขอบคุณที่ติดตามแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์นะ ฟังกันเป็นพัน กดไลค์ให้นิดนึงนะครับ แล้วก็ไปสนับสนุนช่องได้นะครับ ไปที่ shopee.co.th/biggie14 ที่วิ่งอยู่ข้างล่าง ไปซื้อของได้นะ ช่วยอุดหนุนหน่อยก็ดีนะหรือว่าเป็นสมาชิกช่องได้นะครับ เริ่มต้นที่100 บาทต่อเดือนนะครับ ก็ตกวันละ 3 บาทนะ คล้ายๆกับเลี้ยงกาแฟผมวันละแก้วนะฮะก็ไม่มีอะไรเก็บหอมรอมริบจากทุนที่เพื่อนๆให้มาทำรายการให้ทุกคนนี่แหละดีขึ้นนะฮะขอบคุณที่ติดตาม แล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ 7:30 น.เช่นเดิมวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีทุกคนนะครับ บ๊ายบาย Have a nice day.